ไขข้อสงสัยสอบออนไลน์ของมสธต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง สรุปให้ฟังมี สาม อย่างที่จำเป็นในการสอบ อย่างแรกเลยคือคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กยี่ห้อใดๆก็ได้ค่ะ ที่จัดเตรียมสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างน้อย สี่ เมกะบิตต่อวินาที คือถ้าใครยังไม่มีโน้ตบุ๊กใครใช้เป็น iPad มาตลอด แนะนำให้ซื้อโน้ตบุ๊กเลย เพราะยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะคะ อย่างที่สองต้องมีกล้องเว็บแคม แม้ว่าคอมของเราเนี่ยจะมีกล้องติดมาแต่ว่าไม่ได้นะคะพลอยเนี่ยเคยซื้อมายี่ห้อของ อี วาย ดี นะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องที่ต้องต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะ แล้วก็เว้นระยะห่างไปจากเราเนี่ยค่ะ ประมาณ หนึ่ง เมตร หรือ หนึ่ง ช่วงแขน คือต้องให้เห็นตัวเราที่กำลังทำข้อสอบในคอมอยู่อะไรแบบนี้เนาะ อย่างที่สามก็คือขาตั้งกล้องนะคะ อันนี้มากับกล้องมันเป็นแบบนี้ นี่ มันก็จะวางไว้แบบนี้เนาะ ชึบ แต่ขาตั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นนะ ถ้าใครอยากประหยัดงบนะคะ เขาบอกว่าสามารถหาสิ่งอื่นมาทดแทนได้ กล้องเว็บแคมเนี่ยมันจะเป็นแบนๆแบบนี้ คือเราก็สามารถหากล่องหรือหนังสือสูงๆอะไรแบบนี้ค่ะ มาเป็นที่วาง และมานี้ค่ะ สามสิ่งที่จำเป็นต้องซื้อแล้วนะคะ ถ้าใครไม่สามารถหาอุปกรณ์ตามนี้ได้เนี่ย ก็แนะนำให้ไปสอบเป็นสนามสอบไปเลยนะคะ